มาเถิดเชิญมาเราคริสตชน แม้ยากแม้จนสู้ทนไม่หนี หวังพึ่งพระองค์ผู้ทรงปราณี สู่พระแท่นนี้ด้วยใจปรีดา เชิญร่วมจิตใจถวายมิสา แด่องค์ผู้บานด้วยใจหันษา พร้อมกับพระกายแห่งพระบุตรา กายใจลูกนี้ขอถวายพระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อเราจะร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรพระองค์ทรงพระกรุณาประทานชีวิตของพระองค์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอาศัยศีลล้างบาปขอทรงช่วยเหลือผู้ที่พระองค์ประทานความชอบธรรมให้มีความหวังจะได้รับชีวิตอมตะบรรลุถึงความรุ่งโรจน์อย่างสมบูรณ์ตลอดไปด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นเปาโลเดินทางมาถึงเมืองเดอร์บีและเมืองลิสตรา ที่เมืองนี้ศิษย์คนหนึ่งชื่อทิโมธี มารดาของเขาเป็นคริสตชนชาวยิว แต่บิดาเป็นชาวกรีก เขาเป็นที่นับถือของบรรดาพี่น้องคริสตชนที่เมืองลิสตาและเมืองอิโคนิยุม เปาโลต้องการให้เขาร่วมเดินทางไปด้วย จึงให้เขาเข้าสุนัตเพื่อเอาใจบรรดาชาวยิวที่อยู่ในที่ต่างๆแถบนั้น เราทุกคนรู้ว่าบิดาของเขาเป็นชาวกรีก เมื่อคณะของเปาโลผ่านไปตามเมืองต่างๆ ก็แจ้งให้บรรดาคริสตชนรู้ข้อกำหนดที่บรรดาอัครสาวกและผู้อาวุโสตกลงกันที่กรุงเยรูซาเล็ม เตือนเขาให้ปฏิบัติตาม บรรดากลุ่มคริสตชนจึงมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น และมีจำนวนคริสตชนเพิ่มขึ้นทุกวัน พระจิตเจ้าทรงห้ามคณะของเปาโลประกาศพระวาจาในแคว้นอาเซีย เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นฟรีเจียและแคว้นกาลาเทีย มาถึงแคว้นมีเซีย เขาพยายามเข้าไปในแคว้นบิทิเนีย แต่พระจิตของพระเยซูเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เข้าไป เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นมีเซียไปถึงเมืองโตรอัส เวลากลางคืนเปาโลเห็นนิมิต ชาวมาซิโดเนียคนหนึ่งยืนอยู่ อ้อนวอนเปาโลว่า โปรดข้ามมาในแคว้นมาซิโดเนียและช่วยพวกเราด้วยเถิด เมื่อเปาโลเห็นนิมิตนี้แล้ว พวกเราก็หาโอกาสที่จะไปยังแคว้นมาซิโดเนียทันที เพราะเชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ไปประกาศข่าวดีแก่ชาวแคว้นนั้นด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงโห่ร้องรับพระเจ้า ด้วยเสียงกึ่งก้อง อัลเลลูยา
แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ย จงโห่ร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดี จงเข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ จงโห่ร้องด้วยความปรีดา
จงโห่ร้องรับพระเจ้า ด้วยเสียงกึ่งก้อง อัลเลลูยา
จงรู้ไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นประชากรของพระองค์ เป็นฝูงแกะที่ทรงเลี้ยงดู
จงโห่ร้อง รับพระเจ้า ด้วยเสียงกึ่งก้อง อัลเลลู ยา
พระองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระทัยดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ความซื่อสัตย์ของพระองค์คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย
จงโห่ ร้อง รับพระเจ้า ด้วยเสียงกึ่งก้องอัลเลลูยา
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ถ้าเราท่านทั้งหลายกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิด ณ ที่นั้นพระคริสตเจ้าประทับเบื้องขวาของพระเจ้า
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าถ้าโลกเกลียดชังท่านทั้งหลายก็จงรู้ไว้เถิดว่าโลกเกลียดชังเราก่อนแล้วถ้าทั้งหลายเป็นฝ่ายโลกโลกก็คงรักสิ่งที่เป็นของตนแต่เพราะท่านมิได้เป็นฝ่ายโลกและเราเลือกท่านออกมาจากโลกโลกจึงเกลียดชังท่าน จงจำวาจาที่เราบอกกับท่านเถิดว่าผู้รับใช้ย่อมไม่เป็นใหญ่กว่านายของตนถ้าเขาเบียดเบียนข่มเหงเราเขาก็จะข่มเหงบรรดาท่านทั้งหลายด้วยถ้าเขาปฏิบัติตามวาจาของเราเขาก็จะปฏิบัติตามวาจาของท่านทั้งหลายด้วยแต่เขาจะทำทุกอย่างเช่นนี้แก่ท่านก็เพราะนามของเราเพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับเราบอกว่าถ้าโลกเกลียดชังท่านทั้งหลาย ก็จงรู้ไว้เถิดว่าโลกเกลียดชังเราก่อนแล้ว ถ้าเขาเบียดเบียนเรา เขาก็จะเบียดเบียนท่านทั้งหลายด้วยคำว่าโลกในภาษาพระคัมภีร์นั้นก็หมายถึงบรรดา คนต่างศาสนาซึ่งดำเนินชีวิตตรงกันข้ามกับพระประสงค์ของพระเยซูเจ้าดังนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าพูดกับเราถึงเรื่องการ เบียดเบียนข่มเหง นั่นหมายความว่าพระเยซูเจ้ากำลังตรัสถึง ความยากลำบากการเบียดเบียนการข่มเหงที่บรรดาศิษย์นั้นต้องได้รับหลังจากพระเยซูเจ้านั้นได้กลับเป็นขึ้นมาและเสด็จสู่สวรรค์แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆตลอดสามร้อยปี ในประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักรในยุคแรกๆบรรดาคริสตชนบรรดาข้าสาวกนั้นยอมตายเพราะโลกคือคนที่ไม่รู้จักพระวาจาของพระเบียดเบียนข่มเหงบรรดาศิษย์นอกจากนั้นเวลาที่เราคิดถึงพระวาจาตอนนี้ก็เป็นการย้ำและก็เตือนใจว่าแท้จริงแล้วโลกก็หมายถึงคนที่ดำเนินชีวิตตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระเจ้านั้นต้องการโลกอาจจะสอนเราให้เกลียดชังสอนเราให้เอาเปรียบสอนเราให้เห็นแก่ตัวแต่พระเยซูเจ้านั้นสอนให้เรารัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นใจคนอื่นให้อภัยคนอื่นดังนั้นคำสอนของโลกและคำสอนของพระเยซูเจ้านั้นสวนทางกันตลอดและเป็นท่าทีที่เราคริสตชนนั้นต้องเลือกว่าเราจะดำเนินชีวิตตามเสียงของโลกนี้หรือเสียงของพระเจ้าวันนี้ในบทอ่านที่หนึ่งเราจึงเห็น พระวาจาของพระในหนังสือกิจการคสาวกนักบุญเปาโลเป็นตัวอย่างที่ทำให้เรามองเห็นนะครับว่าท่านเองนั้นฟังเสียงของพระเจ้ามากกว่าเสียงของตนเองพระจิตเจ้าบอกกับท่านว่าให้ไปที่นั่นท่านก็ไปพระจิตเจ้าบอกกับท่านให้ไปที่เมืองมาซิโดเนียท่านก็ไปแล้วก็ประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าอย่างมั่นใจนั่นคือท่าทีที่เราเห็นถึงชีวิตของธรรมทูตนั่นคือท่านนักบุญเปาโลขอให้พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้นั้นได้เตือนใจเราให้เรานั้นเลือกในหนทางของพระเจ้าให้เราเลือกในหนทางที่ดีให้เราวางใจในพระเจ้าและเราพยายามที่จะเชื่อมั่นในพระองค์เราอยู่ของเราอยู่ฝั่งพระเจ้าหรืออยู่ฝั่งของโลกนี้นั่นคือความท้าทายที่พระเยซูเจ้านั้นได้ท้าทายเราในทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นอาหารบรรดาข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มช่วยเป็นจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณารับสักการะบูชาจากประชากรของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือคุ้มครองเขาอย่าปล่อยให้สูญเสียพระพรที่รับแล้วนี้แต่ขอให้บรรลุถึงพระพรนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันไดข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระคริสต์เจ้าองค์ปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชาพระองค์ท่านทรงถวายองค์บนไม้กางเขนก็ทรงทำให้การถวายบูชาในพันธสัญญาเดิมนั้นสำเร็จสมบูรณ์เมื่อทรงมอบองค์เป็นสินไถ่แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ทรงเป็นทั้งแท่นบูชาเครื่องบูชาและผู้ถวายบูชาดังนั้นพระศาสนาจักรทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปัสกาทั่วหน้ากันอีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังนึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังบันดาลชีวิตกับเทโลหิตบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียบรรดาพระสังฆราชและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงนึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้หลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาศรีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราได้ภาวนาพร้อมกันในบทที่พระเยซูเจ้าสอนเราข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะรับความสุขและเรารับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และมอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแก่พระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระเมตตาปกปักรักษาผู้ที่พระองค์ทรงเชื่อไว้ให้ได้รอดพ้นตลอดไปขอทรงพระกรุณาโปรดให้ ผู้ที่ได้ทรงไถ่ด้วยพระทรมานขององค์พระบุตร ได้ชื่นชมยินดีในการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ท่านด้วยเถิดทั้งนี้ ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว จบไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า เพลงให้เราไปป่าวประกาศหน้า สองร้อยเจ็ดสิบหก ให้เราไปป่าวประกาศ พระนามพระเจ้า ผู้ทรงรักชาวเรา ตราบนิรันดร์กาล ให้เราไปป่าวประกาศ พระวรสาร และเป็นพยานด้วย